อ่าสวัสดีครับ อยู่กับผมเฮียโชคคนดีคนเดิมนะครับผมกับช่วงรีวิวเว็บหวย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  ในคลิปนี้นะครับ มีผู้ชมคอมเมนต์มาว่าขอให้ผมรีวิวแล้วก็ทำคลิปวิธีสมัครให้หน่อยกับเว็บ lot เก้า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  ดอท คอม นะครับ เว็บหวยออนไลน์อีกเว็บหนึ่ง ผมขอเรียกว่า lot สี่เก้าละกันนะครับผมถ้าเกิดจะให้เรียกว่า lot เก้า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 ตลอดผมกลัวว่าลิ้นมันจะพันกันนะครับ อ่าข้อดีจากที่ผมได้เห็นนะครับของเว็บ lot สี่เก้า เนี่ยคือเว็บนี้มีระดับสมาชิกให้ท่านได้เก็บคะแนนเพิ่มระดับ up level กันได้ด้วยนะครับ ซึ่งการอัพระดับเนี่ยท่านจะได้โบนัสเติมเงินส่วนลด แล้วก็เพิ่มอัตราจ่ายในการซื้อหวยด้วยนะครับ ก็ในเว็บ lot สี่เก้า เนี่ยจะมีระดับให้ท่านไต่ทั้งหมด หก ระดับ ตั้งแต่ Starter ไปจนถึง Super วี ไอ พี เลยนะฮะ ที่ Super วี ไอ พี เนี่ยท่านจะได้โบนัสเติมเงินเพิ่มไปถึง หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ บวกกับอัตราจ่ายสูงสุดเนี่ย สี่ บาท แล้วก็ลดเพิ่มอีก สอง บาทต่อเลขที่ซื้อนะครับผม แน่นอนว่ายังไงมันก็คุ้มกว่าการซื้อหวยปกติอยู่แล้วแหละ แบบไม่มีส่วนลดอะไรเนาะ ที่นี่อ่ะได้ทั้งบวกเงินเติม ได้ทั้งบวกอัตราจ่าย แถมยังบวกส่วนลดด้วย อ่ะ คุ้มแน่นอนนะครับผม ส่วนเรื่องหวยเนี่ย การซื้อหวยที่เว็บ lot สี่เก้า นะครับ ทุกหวยจะมีส่วนลดให้ท่านเลือกนะครับ ลดมากที่สุดคือหวยรัฐบาลจะลดไปที่ สามสิบสามจุดห้าศูนย์ บาทเลยนะ อ่า นอกจากนี้เว็บ lot สี่เก้า เนี่ยยังเปิดซื้อให้ซื้อหวยแบบเลขสี่ตัวบนด้วยนะฮะ อัตราจ่ายเนี่ยผมเห็นแล้วร้องเฮ้ยดังมากเลยนะ อัตราจ่ายของเลขสี่ตัวบนนะครับผม บาทละ สามพันเจ็ดร้อย นะฮะ ได้ยินไม่ผิดนะท่าน บาทละ สามพันเจ็ดร้อย นะครับ ซื้อหนึ่งบาทถ้าถูกท่านได้ สามพันเจ็ดร้อย กลับไปนะครับ แล้วก็ยังจะมีหวยยี่กีด้วยที่น่าว้าวนะครับผม เพราะว่าที่นี่เปิดให้เล่นเนี่ยวันละ เก้าสิบสอง รอบนะครับ ที่จากทั่วไปเนี่ยจะเปิดให้เล่นวันละ เจ็ดสิบถึงแปดสิบแปด รอบเนาะ ก็ที่นี่จะเปิดให้เล่นยาว เก้าสิบสอง รอบเลย ส่วนอัตราจ่ายก็ตามมาตรฐานเว็บหวยออนไลน์เลยครับ โอเค นี่คือคร่าวๆของเว็บ lot สี่เก้า นะครับผม ต่อไปใครที่สนใจจะสมัครสมาชิก เดี๋ยวเรามาสมัครสมาชิกพร้อมกันไปเลยนะครับ อ่ะ ขั้นตอนแรกเดี๋ยวให้ท่านเข้ามาที่หน้าแอปเบราว์เซอร์นะครับ จะใช้มือถือ iPhone หรือ หรือว่า Android ทั่วไปได้เหมือนเดิมเลยนะครับผม อ่ะ เข้ามาแล้วก็พิมพ์เว็บ lot เก้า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 สี่ตัวครับ แล้วก็ ดอท คอม แล้วก็เข้ามาปุ๊บ จะเป็นหน้าสีเหลืองทองอย่างนี้นะครับผม อ่ะ ให้ท่าน กดไปที่สมัครสมาชิกใหม่ มันจะอยู่ตรงแถบเมนูบาร์ตรงนี้ หรือว่าปุ่มสมัครสมาชิกใหม่ตรงนี้ จะกดตรงไหนก็ได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะกดตรง สมัครสมาชิกใหม่ตรงนี้ ปึ๊บ กดเข้ามา อ่า จะมีหน้าให้ท่านใส่ username นะครับ แล้วก็เบอร์มือถือ แล้วก็รหัสผ่านนะครับผม แล้วก็มีอ่ารหัสรักษาความปลอดภัยเนาะ โอเค ก็ให้ท่านกรอก username ที่ท่านจะใช้ล็อกอินนะครับ เอาให้จำง่ายเนาะ เอาให้เราจำได้ เพราะว่าเราจะต้องใช้ล็อกอินเข้าเล่นตลอดนะครับ แล้วก็เบอร์มือถือของท่านนะครับผม อ่า ใส่ไป ส่วนรหัสผ่านอย่างน้อย หก ตัวอักษรที่คาดเดายาก เข้าคาดเดายากนี่หมายถึงคนอื่นนะครับ ไม่ใช่เรานะคาดเดายาก เอาที่เราจำได้นะครับผม โอเค มา แล้วก็ใส่ตัวเลขด้วยนะครับ มีตัวพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็ก แล้วก็ตัวเลขด้วยอย่าลืมนะครับผม ตัวภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กด้วยนะ แล้วก็ตัวเลข อ่า แล้วก็รหัสรักษาความปลอดภัยของที่นี่จะค่อนข้างเคร่งนิดนึง เพราะว่าจะเป็นพวกตัวภาษาอังกฤษอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครที่อ่านแล้วมองไม่ชัดเนี่ย ท่านสามารถกดปุ่ม refresh เพื่อที่จะให้มันเปลี่ยน เปลี่ยนคำใหม่ได้นะครับผม เปลี่ยนจนกว่าท่านจะมองเห็นชัดที่สุด แล้วก็พิมพ์คำตอบเข้าไปเลย อ่า เสร็จแล้วปุ๊บ กดสมัครสมาชิกได้เลยครับผม กดป้าไปหนึ่งที เสร็จระบบเนี่ยจะทำการส่งรหัส โอ ที พี นะครับ ไปยังเบอร์ที่ท่านเนี่ยได้กรอกไปเมื่อกี้นะฮะ เพื่อที่จะเป็นระบบอ่ารักษาความปลอดภัยนะครับผม อ่า ถ้า รอประมาณ สิบถึงสิบห้า วินาที หรือบางทีนะครับ ถ้าเกิดอ่าระบบมันล่าช้าเนี่ยอาจจะต้องรอไป อาจจะนี่เลยนะ อาจจะต้องรอประมาณนาทีนึง หรือว่าถ้าเกิดไม่ขึ้นจริงๆ ท่านลองเข้าไปที่หน้าไอ้ที่แอปข้อความนะครับ ในมือถือมันอาจจะขึ้นมาแล้ว แต่ว่าไม่ได้แจ้งขึ้นมา อ่ะ ของผมขึ้นมาแล้วนี่ไง แต่ว่ามันไม่ได้แจ้งขึ้นในระบบโทรศัพท์นะครับ มันขึ้นมาที่หน้าข้อความและ อ่ะ เราเอารหัส โอ ที พี หก หลักนะครับผมใน เอส เอ็ม เอส ที่เขาส่งไปเนี่ยใส่เลย เสร็จแล้วก็ใส่รหัสความปลอดภัยอีกทีหนึ่งของเว็บนี้นะครับ ไม่ว่าท่านจะทำการล็อกอินหรืออะไรเนี่ย เขาจะมีให้ท่านต้องกรอกรหัสความปลอดภัยทุกขั้นตอนนะครับ โอเค พอใส่รหัส โอ ที พี แล้วก็กรอกรหัสความปลอดภัย แล้วก็กดยืนยันข้อมูล อ่า มาหน้านี้นะครับ ผมจะให้ท่านเนี่ย อ่า ทำการใส่ชื่อนามสกุล ซึ่งชื่อนามสกุลเนี่ยต้องตรงกับหน้าบัญชีธนาคารนะครับผมที่ อ่า เราจะต้องทำการฝากถอนนะครับผม เมื่อยืนยันแล้วแก้ไขไม่ได้นะครับ อ่า ใส่ชื่อนามสกุลของเราเข้าไป ไอ ดี ไลน์ จะมีหรือไม่มีก็ได้ไม่เป็นไรครับผม ธนาคารบัญชีธนาคารที่เราจะใช้ในการฝากถอนนะครับ เอาที่สะดวกนะครับผม เพราะต้องเป็นบัญชีนี้บัญชีเดียวเท่านั้นนะครับ อ่า เลือกมาหนึ่งบัญชีที่เราสะดวก แล้วก็หมายเลขบัญชีครับ ซึ่งชื่อบัญชีเนี่ยก็ต้องตรงกับชื่อนามสกุลข้างบนตรงนี้ด้วยนะครับผม อ่า ใส่เลขบัญชีไป เมื่อใส่ครบหมดแล้วนะครับ กดบันทึกข้อมูลได้เลย เรียบร้อยครับผม อ่า ถ้าเกิดมันขึ้นมาหน้า มีแบนเนอร์นี้ขึ้นมานะครับ ก็เป็นอัน สมัครเสร็จเรียบร้อยครับผมกับเว็บ Lot โฟร์ เก้า นะครับ อ่า อ่า นี่ครับ หน้าเว็บก็จะมาประมาณอย่างนี้นะครับ ถ้าเราสมัครเสร็จแล้ว พวกปุ่มต่างๆก็จะอยู่ด้านบนสุดเลยนะครับผม ด้านล่างก็จะเป็นพวกข่าวสารเนาะ ถ้าเกิดเราอยากอ่านข่าวสารก็เลื่อนลงมาข้างล่างได้นะครับผม ถ้ามีอะไรที่แอดมินแจ้งเนาะ โอเค ในขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการฝากเงินกันนะครับผม โอเค ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวจะมาสอนการฝากเงิน ส่วนในคลิปนี้ก็เรียบร้อยครับ วิธีสมัครเว็บ Lot โฟร์ เก้า เสร็จเรียบร้อยก็เดี๋ยวเฮียโชคต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม อ่า ในคลิปนี้สวัสดีครับ